น่นไปตั้งความหวังไม่ดินฟ้าอากาศนะอดีตอนาคตยุ่งไปหมดหัวใจไม่ตั้งอยู่ในหลักปัจจุบันคืองานที่ทำของตนผลก็ไม่ปรากฏเกินมากไปตั้งไว้กับการเวลาสถานที่นู่นที่นี่ดินฟ้าอากาศซึ่งเป็นความผิดจากหลักธรรมทีก่ารสอนให้ตั้งลงในปัจจุบันทัศน์ทัถาวิปัสสติ ให้ดูลงในหลักปัจจุบันงานของเรามีอะไรและเวลานี้ยุ่งอยู่กบอะไรหัวใจเป็นตัวสร้างความยุ่งวุ่นวายทั้งหลายไม่มีอะไรเกินหัวใจเราอยากจะพูดว่าไม่มีมีหัวใจหัวใจด้วยเดียวเท่านี้ที่ก่อฟืนก่อไฟเผาตัวเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการหรือความไม่รอบคอบใน อยร่ยาการแสดงออกของจิตดวงนี้กจะหาอุบายใดมาสอนมาระงับดับสิ่งวุ่นวายทั้งหลายภายในใจก็ไม่มีนอกจากรรมเท่านั้นรรมนี่เหมาะสมมากรรมก็ไม่ทราบจะนำรรมอะไรให้เหมาะสมอยู่และถ้ามีผู้บอกผู้สอนมันจึงละหมากใายถ้าลงเนสร้างความหวังไว้ข้างนอกจากตัวแล้วจะไม่มีหวังนะ ต้องสร้างความหวังไว้กับงานที่ตนทํางานที่เราทําสําหรับนันกวดคืออะไรก็คืองานกิตตะภาวนาสร้างความหวังไวท้ที่ตรงนี้ตรงที่งานนี้แหละอย่างอื่นไม่ถูกจิตที่หมุนตัวอยู่ตลอดเวลานี่อะไรพาให้มันหมุนล่ะปกติของจิตจะต้องคิดต้องปรงุงยุ่งอย่างวุ่นวายอยู่ตลอด มันมีอะไรพาให้ยุ่งเหยิงวุง่นวายเราทราบไม่ได้นะนี่ก็ต้องมีครูวายจาร์นำธรรมมาจากพระพุทธเจ้านั่นแหละมาสอนมันมีอะไรเท้ากับสมูทยัยสมุทัยคือก่อให้ทุกทั้งหลายเกิดคือตัวสมุทัยไม่มีอะไรเกินและไม่มีอะไรก่อนอกจากสมุทัยอย่างเดียวอย่างเดียวนี้เท่านั้นเป็นผู้ก่อทุกข์ ทุกเกิดขึ้นเพราะสมุทัยนี้เท่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอะไรเป็นหลักเป็นสาคัญนะว่านี่ก็เรียกว่าสัจจะสัจธรรมหรืออริยรสัจส,สี่มรรคเครื่องสังหารทุกสมุทัยเป็นผู้ก่อให้เกิดทุกมากเป็นเครื่องสังหารทุกเืินมากมีกําลังมากน้อยก็ ระงับดับสมุทัยไปโดยลําดับลําดามรคคืออะไรท่าแสดงยน่นลงมา,าคือมรคแปดมรคะแปลว่าทางเดินหรือเครื่องดาเนินมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกโปสองอย่างนี้เป็นองค์ของปัญญาความเฉลียวฉลาดนำหน้ามรคทั้งหลายสัมมาวาจากล่าวชอบสัมมากรรมันตะการงานชอบ สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายามะเพียนชอบเพียนอยู่ในที่สี่สถานท่านก็บอกไว้แล้วสัมมาสติตั้งสติไว้ชอบตั้งไว้ภายในตัวของเราเองสัมมาสมาธิความสงบหรือความแน่นหนามัน่นคมของใจโดยชอบฟังแต่ว่าคําว่าชอบชอบนะไม่ชอบต้องเป็นคู่แข่งกันจนได้มีอยู่ในนั้นแหละ ท่านจึงบอกว่าชอบชอบเหมือนนางท่านกล่าวไว้ในอนุสสตร์ว่าสม,มเด็จวะอาสวะหิมุจติปัญญาปริภัยตังจิตตังสม,มเด็จวะอาสวะหิมุจติจิตที่มีปัญญาเป็นเครื่องซักฟอกกันคลองให้เรียบร้อยแล้วย่อมหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงโดยชอบน่ฟังสิคือความสําคัญผิดว่าตนหลุดพ้นทั้งทั้งที่ไม่หลุดพ้นนั่นเรียกว่า ไม่ชอบปัญญาที่ใช้ในทางผูกมัดตัวเองโดยสําคัญว่าเป็นการแก้ไขต่อต้นตัวเองปัญญานั้นก็ไม่ชอบเพราะฉะนั้นคําว่าไม่ชอบกับชอบจึงแทรกกันอยู่ในคนคนเดียวในใจดวงเดียวนั้นท่านจึงบอกว่าสัมมาสัมมาเนี่ยเป็นมรแปดเนี่ยนี่สําคัญนี่ที่กล่าวมรแปดเนี่ย นี่คือเครื่องสังหารสมุไทยธรรมาชาติที่ผิดทุกขขึ้นมาให้รับความเดือดร้อนแต่ารโลกทั้งหลายไม่ทราบนะว่าอะไรเป็นเครื่องก่อทุกข์ให้เกิดแล้วก็ดับดับปลายเหตุไม่ดับต้นเหตุมันก็ไม่มีเวลาดับและไม่ดับต้นเหตุก็คือสมุไทยดับต้นเหตุก็ดับด้วยมากคือเครื่องดับเช่นเดียวกับเราดับไฟด้วยน้ำํำ ดับไฟด้วยเชื้อไม่มีทางต้องดับไฟด้วยน้ําเมื่อมากมีกําลังมากน้อยสมุทัยก็อ่อนตัวลงการผิดทุกข์ก็อ่อนตัวลงท่านว่าดับทุกข์ไปโดยลาดับลาดานิโรดนิโรดนั้นเป็นผลจากสมุทยัยไม่ใช่นิโรธทํางานเป็นชิ้นเป็นอันทอ้งตัวโดยโดยลําพังเป็นผลสืบเนื่องไปจากมากที่มีกําลัง จะเนวความอิ่มสืบเนื่องไปจากการรับทานจนถึงอิ่มเต็มที่ก็คือพการรับทานหมุนเข้าไปหมุนก็้าไปนี่ก็หมอนันพระเรามากักไม่ค่อยมีกฎมีเกณฑ์ไม่มีเหตุมีผลไม่มปีประมาณนะแล้วดูๆมันมันขวางตาอยู่ตลอดไม่ทราบเป็นยังไงเคยพูดเสมอเรงนี้นี่แสดงว่าสติ ห่างจากตัวเอามากปัญญาไม่ได้ใช้กันเลยมันถึงได้กระเทือนอยู่เสมอทั้งๆท,ที่เราก็ไม่ใช่เป็นคนฉลาดอยู่ก็หมู่กับเพื่อนเราก็ไม่สําคัญตรงว่เาเป็นผู้ฉลาดกว่าหมูก่กว่าเพื่อนนะแต่เวลาเจอเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงสัมผัสเป้าเข้าไปมันจะเห็นในช่องถ้าเป็นนักมวยก็เปิดเหนือค้างเหนือกันไกที่ท,ที่ที่จะตายนี่ไว้ให้เลยเปิดไว้เปิดไว้ ี่แสดงว่าสติไม่อยู่กับตัวจึงต้องเปิดอย่างนั้นเปิดอย่างนั้นคือช่องว่างแห่งความไม่มีสติของผู้ปฏิบัตินั่นเองจะว่าอะไรไปมันบอกชัดๆอย่างนั้นถ้าการต่อสู้ต้องเป็นท่าของคนมีสติีพิจารณาใกล้ควรด้วยปัญญาโดยสม่ำเสมอนี่มันไม่ดูท่ามันไม่มีมีออกรรษาแล้วก็หลังไหลเข้ามาหลังไหลามาทําไม ออกไปนอกคักป่าในป่าในเขาที่ภาวนานี่มาหัวสมงันอยู่ที่นมันเกิดประโยชน์อะไรผมให้หมู่เพื่อนออกไปก็ไปเพื่อความสังัดวิเวกเพื่อการประกอบความภาคเพียรไม่ได้เพื่อมาหัวสมงกันอยู่นี่มันเกิดประโยชน์อะไรสอนก็สอนแล้วอุบายวิธีการต่างๆและสอนด้วยความแน่ใจด้วยไม่ได้สอนด้วยแบบรูปคำๆในความรู้สึกเลยแต่เป็นความที่แน่ใจในการสอนหมู่เพื่อน ก็น,น่าจะนําวิธีการอันนี้ไปปฏิบัติความภาคเปลี่ยนของตนในที่เด็ดเดียวเช่นในป่าในเขาที่ไหนที่เหมาะสมเข้าไปสิกลัวอะไรกลัวตายเรื่องความตายไม่ได้อยู่ในป่าในเขานี่ไหนมันไม่อยู่ดินน้ําอากาศมันอยู่กับตัวของเราเองอยู่ที่ไหนมันก็ตายได้ถ้าลมหายใจหมดแล้วอยู่ที่ไหนมันก็ตายได้กลัวหาอะไรนี่พ่อว่าปัญาแล้วกูปับปรับเพ้่มมาแล้วมายุ่งกันเปล่า ผมก็มองดูเหตุผลของหมู่เพื่อนที่มาเข้ามานี่เพื่ออะไรนะนี่มันก็ไม่เห็นเพราะที่จะเป็นสาระแล้วอยู่นี่ก็อยู่มามนานแล้วประพฤติปฏิบัติเป็นยังไงออกไปก็ยนจะไม่ฟ้นพรรษาปุปรับเข้ามามาเอาอะไรอีสอนก็สอนเต็มกําลังความสามารถแล้วถ้าจะปฏิบัติก็ควรจะเอาไปปฏิบัติแล้วเงนินอะไรกันก็ไม่รู้ รัวย่รัวเยี่ยวย่แยแต่ผ้าแต่นินแล้วก็อกเราจะแตกด้วยนะหนักการปกครองข้าหนึ่งให้อวาทแนะนาสั่งสอนทุกด้านทุกทางมีน้าซ้ายังมีเกี่ยวข้องกับประชาชนอีกมากมายข้าเน้นกับไม่เดินหน้าอะไรหลังอะไรแล่มากเท่าไรก็ยิ่งเหลวไหลเลยอยางเห็นกันมานี่เป็นยังไงมันดีหรือมันเหลวไหลคนได้ไล่นีจากว่าจะวาเพะอย่างนี เห็นไมหมล่ะถ้าดีเราจะไล่ประธรรม้ดูสินี่ก็พูดอะมากนักไม่ดีตอนคำมาแล้ววันนี้อากาศอบอ้าว้วยรู้สึกพอรู้สึกรู้สึกขึ้นมาแล้วจึงหยุดเพียงตรงนี้การพูดธรรมะงานพูดอะไรมาก <S <S มนะมีเท่าไหร่นี่พระเท่าไหร่มีเนนเท่าไหร่นี่แล้ววันนี้อะไรเครื่องทียนที่เข้ามาทอากระถิ่นวันนี้ใครต้องการอะไรก็เอาไปใช้นี่จะให้ผมแจกแล้วผมก็ไม่ทราบจะแจกอะไรองค์ไหนขาดเขินบกพร่องอะไร ใหผมแจกอะไรผมก็ไม่เคยแจกเพราะจะไม่ถูกกับจุดกับความมุ่งหมายของหมู่เพื่อนที่บกพร่องอะไรนั่นเพราะวันนี้เราเคยเปิดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วใครมีอะไรต้องการอะไรก็มาเอาเลยไม่ต้องมาบอกมากล่าวผมผมไม่มาบอกผมเปิดไว้ตลอดเพราะนี้เป็นของทุกคนใครขาดตัวบกร่องอะไรก็มาเอาเลยนั่นจะเหมาะยิ่งกว่าการแจกใครทราบจะแจกอะไร แล้วมีอะไรบ้างที่จะแจกให้เหมาะสมกับความต้องการของหมู่เพื่อนมันก็มองไม่เห็นเพรา,าจจะฉันจึงให้หาเอาต้องการอะไรเอาไปใช้เลยท่านั้นเองมันก็มีต่นนั้นผปัปจจัยที่สําหรับแยกหมู่เพื่อนที่จะใช้ก็มีสําหรับแยกทําประโยชน์โลกสงสารเขาก็มีผมก็เคยปฏิบัติมาอย่างนั้นสําหรับความจําเป็นในวัดก็มีแยกวัดประเภทหนึ่ง กำลักช่วยโลกเขาดังที่เคยปฏิบัติด้วยมาก็แยกอีกประเภทหนึ่งใช่แต่การเงินก่างทองนี้มันเป็นภัยผมจึงไม่ค่อยจะพูดอะไรทั้งเป็นค่าสิทธิตอพระด้วยไม่ใช่ไม่เป็นแต่มันก็เป็นความจําเป็นที่เกี่ยวข้องกันก็ถูทายไปยงั้นแล่เก็บไว้ที่นั่น่าเก็บไว้ที่นี่ดังนี้พูดไม่ไ้เพราะเป็นภัยเคาเหน็นใช่เหลือสิ่งล่านี้มัน กับหัวใจของคนอันมีบาปมีนรกกี่ไหนเราก็เห็นไปแล้วในวัดทั้งหลายไม่ทราบว่าปุ่นว่าจี่ว่าอะไรเต็มไปหมดวงกรรมาฐานเหล่านี้มันจะก็จะแสดงถึงเรื่องอะไรก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องความรอบคอบในการรักษาในการพูดการรักษาเพราะนั้นกับคําเยอะนี่ก็พอแล้วแหละยิ่งลำบากที่จะพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้มันเสีย การปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักทําหลักวินัยนั่นนะเป็นที่เหมาะและนอกจากนั้นให้เหมาะกับความปลอดภยอยัยด้วยแล้วเนนมีกี่เนเน,เนเนี่ยหืมมาง่ไงอีกเนนหลายเนนเรื่อยเื่อยเนนก็เพิ่มภาคก็เพิ่มทั้งรถไม่มีนี่อกองกันอยู่นี่เฉยมันเกิดประโยชน์อะไรยยัวเยยโยเยง,งานการอะไรก็ไม่คิดไม่อ่าน มันเหมือนเขาเรียกเปรตหัวกุนเขาวาไม่ใช้หัวหริ่งไปเลยเนะี่ะหัวมีไม่ใช้เขาเรียกเปรตหัวกุนเขาวะเปรตคอขาดหัวกุนมีหัวอยู่ก็ไม่ใช้เอาความฉลาดมาจากไหนหออกพรรษาใครอยากจะไปเที่ยวที่ไหนภาวนาหาที่สงบสงัดก็ไปนะผมไม่ได้ห้ามก็ไม่ทราบจะห้ามเพื่ออะไรนอกจาก ที่ไหนที่เหมาะสมในการประกอบความภาคเพียรเท่านั้นเอาปา้าย่วอย่างนั้นผมพร้อมเสมอที่จะส่งเสริมหมู่เพื่อนในทางที่เป็นผลเป็นประโยชน์เฉพาะอย่างยิ่งคือกิตตภาวนาเพราะออกพรรษาแล้วเข้าป่าเข้าเขาอย่างแต่ก่อนเขาเป็นมาอย่างนั้นอย่างเราอยู่กับสมัยที่เราอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเขาเป็นอย่างนั้นมีป่าในเขาเอาภาวนาธรรมะ มักเกิดหรือเกิดในที่แั้นแท้นกันดานในที่ลำบากลำบนในที่กลัวกลัวเราเชื่ออันนี้เพราะอะไรก็ตามถ้าเราไม่สัมผัสสัมพันธ์ดูก่อนแล้วเราจะไม่ทราบเราต้องเข้าเป็นเป็นผู้ไปปฏิบัติสัมผัสสัมพันธ์ดูด้วยตัวเองของเรานั่นแหละมันถึงจะทราบได้ดียกตัวอย่างเช่นในพระวาา ที่พระองค์สอนเป็นอนุสตร์สุดท้ายนั้นว่าลุคโมลเลเซนาสน,นังนิสาโยปปชาตัดทัดเตยาวะจีวังุซาหูกรณีนี่เป็นต้นนะเดวันมาชาทั้งหมดแล้วให้อยู่ตามลุคโมลล้มไม้นับบบ่นเองอจานั้นไปก็ตามป่าทัพในถ้ำเงื้อมผาซึ่งเป็นที่สง,สงัดพ่เวกทั้งนั้นนี่นี่ท่านบอก อนุสาตร์เครื่องคร่ำสอนแป่ออกผู้บวชใหม่ให้ทาความอุตสาห์พยายามอย่างนั้นตลอดชีวิตเถิดฟังเองสิมีน้ําหนักทุกบททุกบท,ท,กบทถ้าฟังด้วยความใช้สติความพิพจิตรณาทางด้านปัญญาแล้วเราจะเห็นความหนักแน่นแห่งธรรมเหล่านี้ว่าเป็นที่แน่ใจตาย,ตายใจได้พึ่งเป็นพึ่งตายได้จากธรรมบทนี้โดยไม่ต้องสงสัยถ้าได้ปฏิบัติตามอย่างนั้นน่ะ มันมาชาวทมมั้งหมดไล่เถิทั้งหลายไปอยู่ตาม,ม,น,มนูขุมมูลล่วไม้เนี่ยฟังดิใชป่าใช้เขาตาม,มถา้ำผาป่าท่าป่าชัดนะแล้วอุตส่าห์าพยายามอยู่อย่างนั้นตลอดชีวิตเถิดสิ่งที่เหลือเฟือท่านก็บอกอิหาโรปาซาโดห้ามเมียงคูห oh ้าอะไรว่าไปอันนี้เป็นสิ่งเหลือเฟือมันก็ไม่ห้ามแต่มันเป็นสิ่งเหลือเฟือเขอปป้าไปแต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จําเป็นที่เหมาะสมที่สุดดังที่กล่าวนี้อ่ะแล้วที่นี่เล่าเพียงแต่ เราฟังเฉยๆว่าออยู่ตามลูกขุมูลล่มไม้ชายป่าชายเขาอยู่โดยที่เราไม่ได้เข้าไปสัมผัสสัมพันธ์เราไม่ได้เข้าไปอยู่ดูทดลองดูเราจะไปทราบความหมายของสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงเนี่ยพระพุทธเจ้าผู้ทรงสอนพระองค์ทรงสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านี้มาแล้วจนเป็นผลได้ผลเป็นที่พอพระทยัยจึงนําพระอ,าาอุาตเหล่านี้มาสอนโลกเนี่ยมาสอนพระเรา พวกเราเป็นแต่เพียงฟังไม่ได้สัมผัสัมพันธ์คือไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมเหล่านี้แล้วเราจะไปทราบความหมายลึกซึ้งยาละเอียดของธรรมเหล่านี้ได้อย่างไรไม่ทราบเออต้องเป็นผู้ปฏิบัติคือเราต้องเป็นผู้ปฏิบัติเองเราต้องเข้าสัมผัสสมพัเองคือเราต้องไปอยู่เองเอ,อตามที่ว่าเนี่ยคือลูกขอ้อมูลต้นไม้เนี่ย แล้วในป่าในเขาในถ้ำเงื้อมผาอเมฐานที่หน้าบาเดเสียวหน้ากลัวเจียวเปลา่าแล้วเป็นยังไงจ,จิตใจเวลาอยู่อย่างนั้นเอาย่นเข้ามาอีกเช่นการดูร่มไม้ไม่มีที่มุงที่บงังไม่มีที่ป้องกันภัยอะไรเลยหากว่ามีก็เพียงแต่กันแดดกันฝนด้วยมุง้งด้วยกดเท่านั้น ไม่ได้มีผ้าไม่มีฝาไม่ไม่มีไม้ไม่มีฝา,ากระดานหรือหรือ,รอไม่ <c oughs> เป็นเนื้อผ้าอะไรพอที่จะอยู่ด้วยความแคล้าคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายการอยู่เปลี่ยวเปี่ยวในร่มไม้เช่นนั้นกับการอยู่ในที่กำบังในที่หลบมีที่หลบภัยอย่างนั้นความรู้สึกของเราจะต่างกันอย่างไรนี่ต้องไปสัมผัสสัมผัสเองถึงรู้ อันนี้เมื่อเราไปอยู่ในโ่มไม้ไม่มีที่มุงที่บงังเออไม่มีที่ที่กำบงังเพื่อความหลบดภัยทั้งหลายมีเสือเป็นต้นนะนะแล้วอยู่โ่มไม้เลยแล้วเป็นยังไงทีนี้ความรู้สึกมันจะว่าเวมันจะวาดจะเสียวจะกลัวรอบตัวเลยเพราะที่ไหนก็มมีที่เกาะอ,อิดไปยึดไปเกาะตรงไหนพาเป็นที่พึ่งไม่มีเพราะมันไม่มีที่จริงๆที่เกาะเช่นกระดานฝานี่อันนี้ก็ไม่มีฝาแอมไม่มี แต่น,นี่เป็นต้นนะเราพออยู่ที่ร่มไม้เป็นยังไงที่มีความรู้สึกนี่แหละมันกลัวมากเมื่อกลัวมากจิตไม่มีที่เกาะหาเกาะตรงไหนก็ว่าจะปลอดภัยก็มันมีที่เกาะก็ถอยเข้ามาเกาะทำสิจะทําบทใดก็ต่างที่นี่จะพูดโทธรรมโมสังโฆหรือบทใดก็แล้วแต่เถอะนี่แะลรรมเนี่ยนี่เป็นเกาะกาบางังจิตเกาะเข้าติดนี่ปับ๊บเลยจเป็นจะตายก็มอบไว้กับนี่แล้วก็เด่นขึ้นเด่นขึ้นเด่นขึ้น สร้างความมั่นคงสร้างความอัจขานชานชัยขึ้นกับใจของตนสร้างความสงบขึ้นภายในจิตใจด้วยคำบริกรรมด้วยการฝากเป็นฝากตายน,นั้นจนปรากจกฎปรากฏเด่นชัดขึ้นภายในจิตใจเลยนี่เรียกว่าได้สัมผัสสัมผัสทั้งความกลัวในลุกขมูลเช่นนั้นสัมผัสทั้งอกักทั้งทำความกล้าหา,าญชานชัยเป็นขึ้นภายในจิตนี่ ถ้าลงได้สัมผัสได้ตัวเองแล้วต้องทราบแล้วนอกจากนั้นก็ยังทําให้ทราบความมุ่งหมายของพระเจ้าที่ทรงแสดงไว้อีกว่าเป็นอย่างไรบ้างนั่นเป็นไงนี่เพียงข้อนี้แล้วข้อเหล่านั้นเป็นยังไงเราพึ่งเทียบนําข้อเดียวนี้ไปเทียบอนุสาษษษษสีอัตมีจิตสีนะคืออนุสาษษสีเนี่ยมาบินทวาเสนาสนะชีลานะเพสให้เรานําไปปฏิบัติตามหลัก ทุกพระเจ้าทรงสอนทุกแง่ทุกมุมทุกข้อที่มีอแล้วเราจะสัมผัสเองทุกอย่างทุกอย่างแล้วเราก็ทราบความมุ่งหมายนี่เราพูดถึนเรื่องความเราได้ทดําดูเราก็ทราบความหมายทั้งสถานที่ดังที่ว่านี้ทั้งรถแห่งธรรมที่ปรากฏขึ้นภายในจิตเพราะอยู่สถานที่เช่นั้น,นะอันนี้ทำทั้งหลายก็เหมือนกันที่ท่านว่าแสดงว่าสมาธิว่าปัญญาวิมุตติหลุด,ดพ้น เมื่อเราได้สัมผัสเข้าไปตั้งแต่เริ่มจิตเป็นสมาธิสมาธิขั้นใดเริ่มเข้าไปโดยลำดับลำดัจนกระทั่งถึงสมาธิที่ละเอียดสุดสุดกําลังของสมาธิเท่านั้นก้าวจากนั้นไปไม่ออกภูดิไาไงเพราะสมาธิที่เต็มภูมิแล้วย่อมเต็มเช่นเดียวกับน้ําเต็มแก้วให้เลยนั้นไปไม่ได้เนี่ยพอภูมิสมาธิก็เต็มภูมิก็รู้ชัดปัญญา ป,ปัญญาเมื่อได้ออกภายในจิตตภาวนาของเหล่านี้ออกในแง่ในแง่ในแล้วจะสอดแสดงถึงเรื่องความเสด็จไปของพระพุทธเจ้าโดยอัดโดยธทมตลอดถึงพ้นทุกความพ้นทุกข,ของค์ก็จะทราบไปโดยในเดียวกันนี้เองเนี่หือมันยิ่งถึงกันยิ่งถึงกันปัญญาแคากิเลสเป็นปัญญาประเภทใดเมื่อปาปรากฏปัญญาปรากฏขึ้นในใจของเราและแก้กิเลสอ,อยู่ภายในใจดวงเดียวกัน มีเป็นอย่างไรก็ทราบไปถึงเรื่องของพระเจ้าทรงแก้กิเลสเหมือนกันเราแก้กิเลสได้ทะลุปูปลงหมดด้วยปัญญาประเภทใดบ้า,งเ,างเราก็จิตของเราก็ยังถึงเรื่องของพระเจ้าที่ทรงผ่านพ้นไปก่อนแล้วด้วยพระปัญญาและนํามาสั่งสอนเราโดยไม่ต้องสงสัยนี่คือมันยังถึงกันอย่างถึงกันเลยเพราะความสัมผัสของเราเนี่ยเป็นของสัมผัสมากถ้าอะไรไอะไรก็ไม่สัมผัสอะไรก็ไม่สัมผัสเชื่อมันก็เชื่ออย่างนั้นแหละ ไม่ได้เชื่ออย่างฝังใจแน่ใจตายใจลึกซึ้งความเชื่อจากหลักความจริงนี้ลึกซึ้งมากนะเป็นก็เป็นตายก็ตายไม่มีคำ่าถอนความเชื่อจากความจริงกับความจํามันต่างกาันเอาละพอแล้วนะพุดไปุดมาก็เลยมันจะดีละอาละอ่ะ